สวัสดีครับ ผมเทิดศักดิ์สายเพนครับ กู๊ด ท๊อปอัพ โฟร์ ยู ดอท คอม ครับ วิดีโอนี้ครับผมจะมาแนะนำการใช้งานเมนูการเติมเงินมือถือครับ การเติมเงินมือถือครับก็จะมีเติมเงินมือถือ เติมเงินมือถือตัวเองครับ ประวัติการเติมเงิน แล้วก็ดึงเงินคืนครับ ทีนี้เรามาดูเมนูแรกกันก่อนครับ เติมเงินมือถือครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณดูเลยกันละกัน ป้อนเบอร์มือถือครับที่คุณต้องการจะเติมเงินครับ จากนั้นครับก็เลือกเครือข่ายครับ ก็จะมีให้คุณเลือกครับ เอ ไอ เอส ครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ดี แท็ก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ TrueMove ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ TrueMove H ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้คุณเลือกเครือข่ายครับ ในกรณีของผมครับเป็น ดี แท็ก ครับ จากนั้นครับคุณก็ป้อนจำนวนเงินครับที่คุณต้องการจะเติมครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่ สิบ บาทครับถึง แปดร้อย บาทครับ ผมจะสาธิตให้ดูครับ ต่อไปครับก็ป้อนรหัสความปลอดภัยของคุณครับ จากนั้นครับกดปุ่มเติมเงินครับ ก็จะปรากฏข้อความยืนยันการเติมเงินครับ กดปุ่มตกลงครับ กดปุ่มตกลงอีกครั้งครับ ขั้นตอนก็จะมีง่ายๆเพียงแค่นี้ครับ จากนั้นครับกดปุ่มย้อนกลับครับ ต่อไปครับเมนูการเติมเงินมือถือให้กับตัวเองครับ ในกรณีที่คุณต้องการจะเติมมือถือให้กับตัวเองครับ ก็ให้คุณมาใช้เมนูนี้นะครับ จะแตกต่างจากเมนูแรกก็คือเติมเงินมือถือให้กับตัวเองเนี่ยจะระบุเบอร์โทรศัพท์ที่คุณได้ลงทะเบียนไว้กับระบบไว้อยู่แล้วครับ ขั้นตอนก็เหมือนกันครับ เลือกเครือข่ายครับ จากนั้นครับก็เลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการจะเติมเงินครับ แล้วก็ป้อนรหัสความปลอดภัยของคุณครับ แล้วก็กดปุ่มเติมเงินครับ ขั้นตอนก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ และภายในระยะเวลาไม่นานครับ คุณก็จะรับข้อความครับว่าระบบครับได้ทำการเติมเงินให้กับคุณเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนก็มีง่ายๆเพียงแค่นี้ครับ กดปุ่มย้อนกลับครับ เมนูต่อไปครับที่จะแนะนำครับก็คือประวัติการเติมเงินครับ ซึ่งก็จะแสดงเลขที่ครับวันที่ แล้วก็เวลาเครือข่ายที่คุณเติมเงินครับ เติมให้กับเบอร์อะไรล่ะ ยอดเติมเงิน แล้วก็ส่วนลดที่คุณได้รับครับ สถานะสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับ กดปุ่มย้อนกลับครับ เมนูต่อไปครับที่อยากจะแนะนำก็คือการดึงเงินคืนครับ ใช้ในกรณีที่คุณเติมเงินผิดครับ และคุณต้องการดึงเงินคืนครับ แต่คุณจะต้องทำรายการภายใน สอง ชั่วโมงครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมครั้งละ สาม บาทครับ ดังนั้นครับ ก่อนที่คุณจะเติมเงินครับ คุณควรที่จะตรวจสอบความถูกต้องก่อนครับ ว่าเบอร์โทรที่คุณต้องการเติมเงินนั้นเนี่ยถูกต้องหรือไม่ครับ วิธีการก็กดปุ่มดึงเงินคืนครับ ระบบครับก็จะทำการดึงเงินกลับเข้าสู่บัญชีของคุณครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แต่การดึงเงินคืนเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มจำนวนครับ เพราะว่า เบอร์ที่เติมผิดเนี่ยเขาอาจจะใช้จำนวนเงินดังกล่าวไปแล้วครับ ดีที่สุดคุณควรจะตรวจสอบความถูกต้องก่อนการเติมเงินทุกครั้งนะครับ กดปุ่มย้อนกลับครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการใช้งานเมนูการเติมเงินครับ ทั้งในส่วนการเติมเงินมือถือให้กับตัวเองครับ แล้วก็เติมเงินมือถือให้กับคนอื่นครับ นอกจากนั้นครับระบบครับสามารถที่จะแสดงประวัติการเติมเงิน และสามารถที่จะดึงเงินคืนได้ แต่คุณจะต้องทำรายการภายใน สอง ชั่วโมงครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมครั้งละ สาม บาทครับ วิดีโอนี้ครับผมเทิดศักดิ์สายเพน กู๊ด ท๊อปอัพ โฟร์ ยู ดอท คอม สวัสดีครับ